พุทธสุดท้ายก็เลยสมดังปรารถนาของคำพ้อย
ข้าพ่อไอ้ก็เจ้าตายนี่นากลับขึ้นมาเหม็นขี้เตา
เมียมึงเอ้ย
เป็นหยังอยู่เนี่ย
ก็จะไปกอดขัดกอดเนี่ยประเดี๋ยวจะไปดมมองนั่นไหมเนาะ
มันเหม็นข้าแต่ขี้เตา
อีหามึงมันบ่แม่นขี้เต้า
ไม่ยัง
กูบ่ได้ซัก
โอ้
ตัวที่เป็นอับอับ
เอาไปไป
ข้าพ่อไอ้ก็เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้องเป็น
โอ้ ไม่ยัง
สะอื่นแปดสั้น
โอ้ จะฉีดไหลเดี๋ยวจะฉีดไหลสัตว์เลย
นางเอกเขาเสียงดี
โอ้
โอ้ ตาเด่นต่อฟ้าจนเป็นเงางอนพลัง เป็นอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตมตมตอมตอมกอมและทมเบิม บี
โอ้ อันหมอลำหมอลำหมอลำอัน
เป็นอย่างงอ เอินเป็นอย่างเงิน
ไม่ยังน้อง บ่ต้องรับอะไรดอกมองนี่นั่น
เจ้าคือมาอยากน้ำข่อยก็รอเดียว
อันบทบาทดีมากบทบาทดีมากล่ำเสียงดีมากแต่ว่าการล่ำมันล่ำบ่ถึง
ว่าถึงมองไหนอยู่
ผิดอักขระ
จะได้จังหวัดจังสัน
อันตองตมตมตอมตอมมันเจ้าต้องว่าตรมตรมตรอมตรอม
ว่าจัง
มึงมีดอกบ้านไหนอันร่ำมันมีรอเรือเนี่ย
ลำให้มันถึง
ลำคือลำ
ลำให้มันถึงลำมันถึง
โอ้ยแต่มันยาก
กำลังจะได้อัตรสน้ำตาเลยหยุดสั่นบัด
เอา
ลำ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 มันถึง
เอาใจเอาใจเขา
เดี๋ยว
ไม่ยังเลย
เดี๋ยว
บีบน้ำตาก่อน
นั่นเบอร์ได้ตก
เป็นอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตรมตรมตรอมตรอมกอมระทมเบิมบรี
โอ้ย
หามึงกูว่ามวยหาเดียว
มันยังจะหันคักเลยเถอะเห็นว่าหันกระไร
เจ้าที่โสตรสยังเรืองปลานเปลลจิลีมันตระเวียงเอาจนเกลเราบ่อยากเกล
โอ้ย
จนว่าดวงกินไว้ว่าสังขารยืนอยู่ใต้เบ้าเหวเกิดแต่คิ้ววิน นอนตะแคงลงมาสบายเลี้ยงสิ้น
โอ้ย
เจอไปเลย
เสียละหลายก็พ่อยจะมาเกิดมาอีก
ทักไรเห็นผู้หายเรือรัง
เออีทองไขนี่ มันอาบน้ำให้หมาฝรั่งบ่เนาะ
เอามาเป็นคนที่มันเกิด
ห่วย
อ๋อก็อีหลีตัวเนาะ
คนตัวนี้ว่ามันมาอาบน้ำให้หมาตัวนี้ไหม
ก็ย้อนต้องไก่
ไข่
ถ้าบุญหาไอ้จะมาเกิด
ไข่ ท้องไข่ อีไทยของ
ท้องไข่
Sorry sorry ใจเย็นเย็นใจเย็น
อีหายงัวสิ โอ้ย
อ้าว
มึงตาย
ไม่เอา
ไปไงลูก
ที่
ไม่เอา
ลิงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ละลิ้นใช่ละใช่ใช่
ลิงทนไงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ลิ้นอยู่ใช่ละ
นี่แหละก็บอย
ฮะ
ลิงทนไงขึ้นเฮือน
ลิงอยู่ใส่
นี่ถือเสียง
อีมึงอีปอบมึงกูตัวกูตัวกูตัวกูกูกูตัวกูตัวกูตัว
โอ้
แต่ไหนจะมาลิงว่าข้างนี่
โอ้ยของฟังน้ำตาของเบิ่งบ่กักของว่าแม่ผู้ใดบ่ได้แต่มันเจ้าสิเอื้อย
โอ้ยมึงมาหนักสิ
หนักแล้วเนาะ
นักขี้แมงวันแม่
โอ้
ไอ้เจ้าไปจังไหนมาจังไหน
อุ้ย มึงจะได้มึงเฒ่าจะตายแล้วจะได้ไปอีซีอิมซิมน้ำผู้ใดนั่นนะ
เอาผัวข่อยผัวข่อย
แขกตั้งหนาขาตั้งเรามึงไปอีซีอิมซิมน้ำใดจะไหนเฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจะไหนมึงบ่อายคนที่มึงบ่อายก็ยังกูอายได้เป็นอีนี่มาสร้างเฮ็ดไทอีนี่มาสร้างเป็นไทอีอันนี้
ผัวข่อยแล้วมาเกิดทำไมไอ้คำพ้อย
ว่า ฮะ
ผัวข่อยไอ้คำพ้อย
ผัวมึงใส่ผัวมึงตายแต่หาโคกแล้วถ้าบุญหาจะทุกข์ย้อนแล้วมึงเอาหยังมาเว้าบาดเนี่ย
เอาเจ้ากระเบื้องคักๆนี่เป็นหยังฮะน่ะ
ฮะ อุ้ยคือตัวละ
นั่น
อุ้ย มาเกิดไหม เอา
เอาจังไหนน้องเคยเอิ้นน่ะเบา
เอานะเบา
เอ้ย
ตายมาเกิดไหมคือผู้ให้แต่เอานะเบาปากกับกว้างกว่าเก่า
ผู้งามผู้งามผู้งาม
ผู้งามกว่าเก่าแท้ มากับไผละเพิ่น
มาก็อีพ่อต้นละเป้า
มีพออยู่
นี่
เล่าอยู่ใสล่ะ
น่ะไปเอิ้นเราเนี่ยเราไม่ซื้ออยู่ได้ซื้อมันวัน
ที่คนก็มีซื้อธรรมดาแล้วซื้อบ้างไหน
พ่อยี่จู
พญาจูมีแม่บ่ล่ะ
มีซื้อวันมีไงผู้
เจะของเด้
บุญสู้
ห่วยเนี่ยนี่มีแต่สระอูแต่ว่าพญาจูไม่ใช่ผู้บุญสู้อยู่บ้านห้วยขี้หนูตี
บาทลงค่า
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านห้วยขี้หนูเด้อ
ไปเอิ้นเรามา
เราอยู่ไสล่ะ
แล้วมากินเขาได้ยัย
นั่นน่ะ
ป้านั่งอยู่รอบประตู แค่ขี้หูว่านี่ พญาจูพญาจูพญาจูขึ้นมาตั้งเงี้ยหาโมตู
เอา
หิมาที่ผ้ากินเขากับปนปะทูคำว่าอยากปะทูผ้าปิ้งหนูคำว่าอยากปิ้งหนูที่ผ้าปนปูหิมาพญาจู
เมื่อไหร่ก็กินแตะปิ้งหนูปิ้งหนูกินแตะป่นปูกูกินดูดูกูอยากจะสมหมู
สมหมูก็มีอยู่แต่ว่ามันหังสูง
ไม่คือว่าเอาไว้ในตู้
หมูไข่บ่มีตู้บ่ท่านมีเงินซื้อตู้
ไม่คือว่ามายืมน้ำกู
ว่ากี่ขั้นเป็นเงินกู
ไม่คิดสักนั่นละสู เออนี่ดิเฮือนสู
แม่นละพ่อยังจู
ว่าขันใดคือเป็นตะปูเถอะ
มาผูจะไหนมาถึงฝนดูมันก็เลยผู
โอ้เป็นสารนี่ให้เป็นตะลู
มารู้ดอกพ่อยังจูแป้นไม่ดู
ไม่เอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาแต่น้องบัวลำพู
คือว่าตอกตะปู
มันตอกตะปูว่าอยู่มันมีแต่หู
ไม่ จังน้อยนี่ แม่งอดก็มาอยู่
ว่าแต่แม่งอดแล้วจังน้อยก็มีหอดงู
เอ้า กูก็ตื่นมันกูย่านมันผูก
อุ้ย
เนี่ย
เกิดยังละครูนี่
โอ้ยเกิดกู
ว่ามันเกิดข่อยว่าแม่ติพ่อใหญ่จู
เอ้าเกิดมึงยังไงกูซื้อเฉพาะกู
คือว่าซื้อมาข่อยน้ำจะคู่
ว้า
เอ้ากูซื้อเฉพาะกูอย่าเบ้าดู ตบหูเลย
โทษนะพ่อได้จูข่อยบ่ฮู้
ว่าหูอะไรจะเบ้าดู
เอ้า
ว่าเดี๋ยวก็ต้องโดนปากมึงสิว่าคือปากหมู
เอาล่ะมึงรู้กูว่าสู้ ทางมากู
เบ้ายังละปากเจ้าของเป็นมวยตู้
นี่แหละมวยมาจากปางกู
ใส่ลูกให้กู
นี่แหละนั่งกลมกูสู้อยู่นี่
สวัสดีค่ะพ่อปู
เอ้า สบายดีไหมยู
อ้าว
ไม่รู้หยังอีก
ไม่หยังไม่อยู่
เอาแม่ยาหันละ
เอาทุกวันยา
มันบ่มีสระอู บักสู
อย่างอีปู
เนี่ย
พอ
ใส่ลูกให้กู
นี่ละนี่ละนี่ละ
โอ้การเอาเมียอยู่สอบต้องหาเบิ่งผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมบ่เสียมซึมลืมเนื้อจังค่อยเป็นเมียแท้บ่ยิ่งเสียยิ่งเป่ายิ่งพวกน้องแท้ตาแล้วจังค่อยเอาคำโบราณคือเราบอกคือยิ่งใจคำหัวยิ่งบ่ควรเด็ดขาดมีของของสันบ่ปัญหาอย่าฝันพอฝันบ่พออย่าฝันตื่นทำเราคือเหมือนเราแม่มันสิว่าความใช่เปล่า
เจ้าก็ว่าเป็นยาบาจ้าคนเป็นแต่ฟอดใส่โทษไว้
เป็นให้โทษไว้
สิท่าอย่างได้ฟอดได้เบาที่บ้านข่อยฟอดใส่หอดเท่านี้กันแทง
เอาเป็นยังไงจะไม่ฟอดจะเท่านี้กันแสง
พ่อกูตายนี่ เอากัน668เอาด้วยลายด้วยโต๊ะพ่อ
ไม่ยัง
บอกเลขมัน668
บักสู มึงเสียวอีหลีติเนี่ย
เอา
ยังได้ลูกกระสอบแล้ววะ
เอาแล้วไม่เห็นกันจังสิละเอารถปู
เป็นตายให้ดีจังไหนก็เสียว
เอา
ครับ
เอากันเสียวอีหลีกับพอบ่หามดอก
ค่ะ
แต่ว่าบวชให้พอสักก่อน
บวชไผบัด
บวชบักสู
บวชจังได้คนผู้ใหญ่ผู้เตะสมเบิดน้ำตาล3 ปีผู้ดี
เอามันก็มันบวชบักอือบักแตงนี่ด้วย
บวชแบบไรสนาที
ว้ายที่แม่มันไหนกูก็ว่าท่านบวช
เอาที่ตายทางแม่ยังอยู่จะมาบวช
กูถ้าบวชอยู่แม่มึงไว้ บักสู
ครับ
เอาอีหลีสิ
เอาอีพอ
อ้าวอันเอาอีหลีกับบวชสักก่อนเนาะบักหลาเนาะ
บวชแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันสมหน้าสมตา
อัตมาต้องให้พ่อเยซาลีเป็นประธาน
อันสิบวชอยู่นี่มันสิบวชที่นี่มันบ่
บวชอยู่ไหน
ไอ้พญาชานีเป็นประธานกูดินั่นยิง
เจ้าเฮ้แล้วยิง
เฮ้บอกว่า
เจ้าไปเอากล้วยมา
ฮะ
ไปเอากล้วยมา
เอามาให้ยัง
เอาแค่กล่องบวชเนาะต้องมีครบตัว
เหรอ
ครบกล่องบวชก็ต้องมีบทตัวแนวตัว
ขาดใช้งาน
ใส่งานเนาะ
อ๋อ
ไม่ยัง
ต้องมีงานเด็กแนวงานตัว
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ยิ่งจูงกล้วยบัดนี้
ไปกับมาร่วมงานเด้อ
นักร้องก็มาพอดีเอาบ่ตัวบัดนี้
ควายบักตู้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  ควายบักตู้คู่นาคู่ไร่คู่คนไทยมาหลายร้อยปีช่วยชาวนาทำนาปลดหนี้แต่ไม่มีใครเคยหัวตาพากันไปดูหมีแพนด้าเพราะหน้าตามันน่ารักดี
ใครต่อใครก็ไปดูหมีเลยไม่มีใครดูควายคิดขึ้นมาแล้วน้ำตาควายไหลคนไม่ดูควายเขาไปดูหมี โถน่าสงสารเนาะดำก็ดำใครเขาจะมาสนใจเองเนาะควายเอ้ย
ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายก็มีแต่โรงเรียนสอนคนไม่มีโรงเรียนสอนควายมันจะไปโง่ได้ยังไงเนาะควายเอ้ย
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีคนชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้า จะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่แต่เขาเบิ่งอยู่แต่ทุ่งนาแถวโคราชเบื่อจะตายอยู่แล้วนี่ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายอย่าเสียใจไปเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะขายควาย ขายนาส่งควายเรียนเองเมื่อไหร่จะจบกับเขาสักทีเนาะ
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีใครชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้าสาธุให้ได้เกิดเป็นหมีแพนด้าเด้อหมีควายไม่เเอานะ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้
ควายบักตู้
ควายบักตู้อยู่ในชุดไว้ชลาขาหลอก
ครับ
ควายจะได้มันคือเต่าเสียชะนี่
เสียใส่
ไอ้เบิ้งหนา
เจ้าสิเฮ็ดอย่างเดียวดิ
จะเบิ้งหนามัน
เบิ้งหน้า
เออจะเบิ้งหนามันผู้ใดเป็นควายเสียนี่
ต้องเอา โอ้ยเอามาท่านได้ขืนต้นนั้น
โอ้ยมันเป็นผู้ใดเป็นควาย
เป็นเจ้าเป็นจ้าโป่งเลย ไปเอาหมีเข้าไปเอาหมีเข้าไป